สวัสดีค่ะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆกับ ModernFurniture วันนี้เรามาแนะนำ ให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับ การประกอบตู้ลิ้นชัก ModernFurniture ซึ่งเป็นรุ่นที่ยอดนิยมสุดฮิตในขณะนี้ ขั้นตอนการวิธีในประกอบนะคะ ง่ายมากเลยค่ะสำหรับคุณแม่บ้าน คุณพ่อบ้านน้องๆ หนูๆทุกท่านนะคะ เราจะต้อง เช็คชิ้นส่วนให้ครบก่อนนะคะ ชิ้นส่วนแรกที่เราต้องต้องเช็คเลย ก็จะมี ฝาปิดตู้หนึ่งชิ้น ฐานหนึ่งชิ้น ฐานประกอบกลางอีกสามชิ้น ชิ้นส่วนต่อมาจะเป็นขาโครงตู้ ไซส์แรกนะคะเรามีไซส์ L ดูไซส์จากด้านในนะคะ ไซส์ L เรามีทั้งหมด สี่ขาค่ะ เช็คชิ้นส่วนดีๆ ต่อมาไซส์ M ค่ะ ไซส์ M ของเรามีทั้งหมดแปดขาค่ะ เช็คชิ้นส่วนดีๆ เช่นกัน ชั้นสุดท้ายนะคะ ขาไซส์ S ค่ะ สี่ชิ้นส่วนนะคะ ลิ้นชักไซส์เล็ก สองชิ้น บวกหน้ากาก สองชิ้น แบบนี้นะคะโครงขั้นกลาง หนึ่งชิ้นค่ะ ลิ้นชักไซส์ M นะคะพร้อมหน้ากาก สองชิ้นนะคะ ลิ้นชักไซส์ L พร้อมหน้ากาก หนึ่งชิ้นค่ะ วิธีประกอบง่ายๆค่ะ ดูจากลูกศรนะคะ ด้านบนไซส์ L ประกอบจากด้านข้างทางด้านนี้นะคะ กดลงไป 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 ให้ได้สัญญาณดัง กึกหนึ่งกดลงไปเลยนะคะ วิธีประกอบชั้นต่อไปค่ะ เราก็จะมีฐานทางด้านนี้นะคะ เราก็มาประกอบชั้นบน ประกอบง่ายๆนะคะ ประกอบชั้นบน กดลงไปให้ได้สัญญาณนะคะ ดังแก๊กเลยค่ะ นะคะ ชั้น M ดูลูกศรด้านบนชั้น M ตั้งขาเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งฐานโครงจ้า ชั้นต่อมาค่ะชั้น M อีกหนึ่งชั้นประกอบเหมือนเดิมจำไว้อย่างเดียวลูกศรขึ้นนะคะ ต้องดังแก๊กอย่างเดียวเท่านั้นเราถึงจะมี ModernFurniture ตู้ลิ้นชักสวยๆใช้ ประกอบเสร็จนะคะแล้วเราก็ประกอบเหมือนเดิมเอาโครงชั้นนะคะประกอบลงด้านข้างมีเขี้ยวด้านนี้ทุกอย่างประกอบเหมือนเดิมดังแก๊กค่ะ ชั้น S นี่จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะคะ นอกจากจะเป็นขาไซส์ S ที่เราต้องประกอบสี่ขาเรายังมีแกนกั้นกลางอีกหนึ่งแกนค่ะง่ายๆนะคะแกนกั้นกลางนี้จะเป็นแกนกั้นกลางที่ ขังเอ่อขึงโครงล็อกไว้นะคะทำให้ตู้ลิ้นชักมีความแข็งแรงค่ะหลังจากนั้นปิดฝาโครงได้เลย เราจะได้โครงตู้ลิ้นชัก บี ห้าสิบหก C แปด ได้แล้วค่ะ หน้ากากค่ะเลือกฝั่งที่มีรอยทางด้านนี้ นะคะมีรอยด้านบนนี้อยู่ชั้นบนค่ะหน้ากากชั้นบนนะคะด้านในของเราจะมีเขี้ยวอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะชั้นบนและชั้นล่างเขี้ยวซ้ายและเขี้ยวขวาจะมีเขี้ยวอยู่ทางด้านนี้นะคะ ประกอบเขี้ยวด้านบนกับเขี้ยวด้านล่างนะคะ พอมาด้านหลังเสร็จปุ๊บ ประกอบอันนี้เข้ามาด้านนี้เราจะได้ลิ้นชักที่แข็งแรง แบบนี้นะคะวิธีใส่ บีบเข้าไปนิดนึง นะคะวิธีประกอบนะคะ ให้เอาเขี้ยวด้านบนประกอบกับเขี้ยวของตัวลิ้นชักนะคะประกอบให้สนิทกันชั้นบนก่อนนะสนิทก่อน ช้าๆนะคะ แล้วเราค่อยมากดด้านหลัง ตรงนี้ ให้เขี้ยวข้างด้านล่างอย่างนี้นะคะเกาะ ชั้นล่างของลิ้นชักเข้าไปเช่นเดียวกันทำแบบนี้สองชั้นเลย ชั้นสุดท้ายค่ะลิ้นชักเล็กประกอบง่าย เหมือนกันนะคะเราจะมีร่องด้านบนเหมือนกันแล้วก็เขี้ยวด้านล่างสองเขี้ยวค่ะวิธีประกอบง่ายๆค่ะถ้าเป็นลิ้นชักเล็กจะเป็นลิ้นชักที่มีกุญแจนะคะเราเอาฝั่งที่มีกุญแจด้านบนค่ะ วิธีการประกอบเช่นเดียวกันนะคะ ครอบจากด้านบนให้เขี้ยวสองข้างสบกันนะคะส่วนด้านล่างกดเข้ามานิดนึงค่ะออกแรงนิดเดียวเพื่อเป็นการออกกำลังกายด้วยจะได้ลิ้นชักเล็กค่ะจะแบ่งสองฝั่งนะคะซ้ายกับขวาค่ะ จะได้ลิ้นชักนะคะสองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวานะคะ วิธีการใส่ค่ะลิ้นชักง่ายๆค่ะ เราจะมีเขี้ยวนะคะ ไว้ให้แบบว่ากันให้แบบว่า มันไม่หลุดร่วงนะคะ วิธีดันเข้านะคะ ก็บีบเข้าไปนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ดันลิ้นชักเข้าไป อีกฝั่งหนึ่งนะคะทำเหมือนกัน บีบเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ดันเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วกับการ ประกอบตู้ลิ้นชัก ModernFurniture C8 สีส้มฟ้าค่ะ